วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของปวงชนชาวไทยชาวพุทธศาสนิกชนนะครับวันนี้ครับ
ค่ะ
26 มิถุนายน 2566 วันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 96 พรรษาครับสำนักพระราชวังครับขอเชิญชวนประชาชนลงนามถวายพระพรออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ครับระหว่างวันที่ 25 จนถึงวันที่ 27 มิถุนายนนี้ครับ และในวันนี้ครับเวลา 16:55 น.ติดตามชมครับการถ่ายทอดสดทาง NBT2HD ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะครับซึ่งนอกจากวันนี้จะเป็นวันประสูติสมเด็จพระสังฆราชแล้วนะครับยังเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยตามประกาศนะครับมติของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติสำหรับประเทศไทยนั้นนะครับโดยสำนักงานปปส.ปีนี้จัดขึ้นภายใต้คำขวัญรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดโดยเน้นให้ทุกภาคส่วนของสังคมตระหนักถึงภัยยาเสพติดร่วมกันเฝ้าระวังและสร้างพื้นที่เชิงบวกผ่านกิจกรรมการแสดงพลังต่อต้านยาเสพติดในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งในรูปแบบของการจัดกิจกรรมสร้างกระแสการมีส่วนร่วมของประชาชนครับ
อย่างวันนี้นะคะนักเรียนโรงเรียนอนุบาลยะลากว่า 1,850 คนค่ะก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีขาวนะคะมาร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนค่ะที่บริเวณสนามโรงเรียนอนุบาลยะลาเพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดการสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชนในสถานศึกษารวมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรื่องโทษพิษภัยของยาเสพติดด้วยค่ะ